มาลุตชาดก ชาดกว่าด้วยความหนาวเกิดแต่ลม พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณวิหารเชตวัน ทรงปรารภบรรพชิตผู้บวชเมื่อแก่สองรูป จึงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ได้ยินว่าบรรพชิตทั้งสองรูปนั้นอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ในโกศลชนบท รูปหนึ่งชื่อ กาละเถระ รูปหนึ่งชื่อชุณหะเถระ อยู่มาวันหนึ่ง พระชุณหะถามพระกาละว่า ท่านกาละผู้เจริญ ธรรมดาว่าความหนาวมีในเวลาไร พระกาละนั้นกล่าวว่า ความหนาวมีในเวลาข้างแรม อยู่มาวันหนึ่ง พระกาละถามพระชุณหะว่า ท่านชุณหะผู้เจริญ ธรรมดาว่าความหนาวย่อมมีในเวลาไร พระชุณหะนั้นกล่าวว่า มีในเวลาข้างขึ้น พระแม้ทั้งสองรูปนั้น เมื่อไม่อาจตัดความสงสัยของตนได้ จึงพากันไปยังสำนักของพระบรมศาสดา ถวายบังคม แล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมดาว่าความหนาวย่อมมีในกาลไรพระเจ้าค่ะ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของภิกษุทั้งสองนั้น แล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในกาลก่อนเราก็ตอบปัญหานี้แก่เธอทั้งสองแล้ว แต่เธอทั้งหลายกำหนดไม่ได้ เพราะอยู่ในสังเขปแห่งภพ แล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัสดังนี้ ในอดีตกาลณเชิงเขาแห่งหนึ่ง มีสัตว์ผู้เป็นสหายกันสองตัว คือราชสีห์ตัวหนึ่ง เสือโคร่งตัวหนึ่ง อยู่ในถ้ำเดียวกัน ในกาลนั้น แม้พระโพธิสัตว์ก็บวชเป็นฤาษี อยู่ที่เชิงเขานั้นเหมือนกัน ภายหลังวันหนึ่ง ความวิวาทเกิดขึ้นแก่สหายเหล่านั้น เพราะอาศัยความหนาว เสือโคร่งกล่าวว่า ความหนาวย่อมมีเฉพาะในเวลาข้างแรม ราชสีห์กล่าวว่า มีเฉพาะในเวลาข้างขึ้น สหายแม้ทั้งสองนั้น เมื่อไม่อาจตัดความสงสัยของตน จึงถามพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า ข้างขึ้นหรือข้างแรมก็ตาม สมัยใดลมย่อมพัดมา สมัยนั้นย่อมมีความหนาว เพราะความหนาวเกิดแต่ลม ในปัญหาข้อนี้ ท่านทั้งสองชื่อว่าไม่แพ้กัน พระโพธิสัตว์ให้สหายเหล่านั้นยินยอมกันด้วยประการอย่างนี้ ฝ่ายพระศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในกาลก่อนเราก็ตอบปัญหานี้แก่เธอทั้งหลายแล้ว ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประกาศสัจจะทั้งหลาย ในเวลาจบสัจจะ พระเถระทั้งสองเหล่านั้น ก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แล้วประชุมชาดกว่า เสือโคร่งในครั้งนั้น ได้เป็นพระกาละ ราชสีห์ในครั้งนั้นได้เป็นพระชุณหะ ส่วนดาบสผู้แก้ปัญหานั้นได้เป็นเราตถาคต ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ